สวัสดีครับเพื่อนๆของช่องท่องเที่ยวทั่วไทยเที่ยวไปตามฝัน ตอนนี้อยู่ที่หน้าถ้ำ ถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอนนะครับ มาชมบรรยากาศ จะเข้าชมถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอนครับ ถ้ำที่สิบสามหมูป่าติดถ้ำ อันนี้เป็นทางเข้า อันนี้เป็นปากถ้ำหลวงครับ ก็นี่เป็น ภายในถ้ำหลวง ก็จัดให้นักท่องเที่ยว จุดที่พบจักรยานน่าจะเป็นแถวนี้ อันนี้คือ ภายในไผ่ ปากถ้ำหลวง
ให้ได้สองครั้ง เป็นต้องหาอุปกรณ์
เอกู้ภัยแบบม้วน ที่นี่คืออุปกรณ์ในการช่วยเหลือ แท่งเรืองแสงแบตเตอรี่ หลอดไฟวิทยุสื่อสารจอบเสียมพั่ว ก็เปนอน เสื้อของเด็ก เชือกนำทางสายวิทยุสายไฟฟ้า หน้ากากแบบเติมหน้ากระเป๋า เป้แอนของเด็กกับก็รองเท้าของเด็ก จักรยานของเด็ก จัดไว้ให้ดูวันที่ยี่สิบสาม มิถุนา หกหนึ่ง ก็คือ อันนี้ ชมภายใน บริเวณถ้ำหลวงไปด้วยกันนะครับ เดี๋ยวดูบรรยากาศ ที่เขาจัดให้นักท่องเที่ยวเข้าไปก็แค่จุดหนึ่ง ถามว่า น้ำท่วมได้ยังไง ก็เหมือนเกิดฝนตกหนักก่อนน้ำจะท่วมก็ไหลฝ่าลงมา ไม่น่าเชื่อ ชั่วพริบ ท่วมถ้ำเด็กออกไม่ได้ อันนี้คือส่วนที่เขา ให้นักท่องเที่ยวลงมาดูได้นะครับ ก็ให้ชมความสวยงามของถ้ำ อันนี้ก็คือโถงแรกแค่นั้นเอง ก็เมื่อก่อนถ้า ตอนน้ำท่วมจริงๆตั้งแต่ปากถ้ำไปครับ ที่มองเห็น อันนี้เป็นโถงที่หนึ่ง ปะการังก็ยังเสร็จยังสมบูรณ์ดี อันนี้คือสภาพภายในถ้ำขุนน้ำนางนอน ก็เขาให้นักท่องเที่ยวเดินได้เฉพาะ ส่วนอันนี้ก็ยังมีเสียงน้ำหยดอยู่ เขาก็ทำไฟ นำทางให้นักท่องเที่ยวมา นี่ก็คือไฟตามทาง นี่ภายในถ้ำครับ ก็ถ้าไม่มีไฟพวกนี้ก็จะมืด อากาศก็อับอยู่นะครับไม่ใช่ว่าอากาศโล่ง อันนี้ก็คือภายในถ้ำหลวง ประติมากรรม ที่อยู่ภายในถ้ำครับ ก็ ลายเส้นถ้ำ ลายเส้นถ้ำ ก็ที่ได้ยินเสียงหยดปัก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 ก็คือคือเสียงน้ำนะครับ ก็ยังหยดอยู่ นี่นะครับ เขาไม่รู้หรอกว่าตอนลงมาฝนได้ตกหนักเขาก็เลยมากันอย่างนี้ น้ำท่วม สูบน้ำออกจากถ้ำจนถึงขนาดนี้ ก็คงจะพอ ประมาณว่าออกมาแล้วโดนน้ำท่วมก็หาที่สูงอยู่ ก็คงจะไปได้แค่ไฟที่เขาทำไว้ให้นะครับ จะไปไม่ได้เยอะกว่านี้ อันนี้ก็คือ ก็นึกสภาพ ลำบากครับ ที่เขาช่วยเหลือไอ้ที่ทำทางเดินนี่เขาทำทีหลังแล้วให้นักท่องเที่ยว ก็ดูครับ จะมืดแค่ไหนหากไม่มีไฟ แล้วก็อันนี้ก็คือท่อที่ใช้สูบน้ำ ช่วยเด็กออกมา อันนี้ก็สายไฟฟ้า แรงดันสูง นะครับ อากาศตรงนี้อุ่นครับร้อน ดูพาโน โถงถ้ำข้างบน พุย ก็น้ำหยดผมนึกว่ามูลค้างคาว ก็เหมือนมีค้างคาวเต็มไปหมดเลย ไม่ใช่ โอ้น้ำก็ยังหยดอยู่ตลอดครับถ้ำแห่งนี้ เพราะฉะนั้นหน้าฝน ก็ควรจะหลีกเลี่ยงการเข้ามา ถึงจุดนี้ก็ ปะการังสวยงามครับ ก็ดูสภาพการช่วยเหลือการต่อท่อลำเลียง มาสูบน้ำออกจากถ้ำเพื่อจะช่วยคน ลำบากครับเท่าที่ดู ตรงที่ผมเดินอยู่นี้ก็คงจะเป็นอีกจุดหนึ่งที่น้ำท่วม เพราะว่าเท่าที่ดูเหมือนเหมือนกับน้ำท่วมไปถึงผนังถ้ำ จากร่องรอย ก็นี่ก็มีน้ำหยด อันนี้ขนาดไม่ใช่หน้าฝนนะครับ นี่ร่องรอยของน้ำท่วมเห็นไหมชัก อันนี้เชือกนำทางที่เขาปลูกเพราะตอนนั้นมันก็คือมืดครับ เขาไม่ได้ติดไฟอย่างนี้ เขาให้ คนเดินมาได้แค่โถง โถงสามหรือเปล่าที่เท่าที่ดูข้างนอก น่าจะเป็นโถงสุดท้ายคือกองบัญชาการโถงหนึ่งด้วยซ้ำไป ตรงนี้อากาศอุ่นชื้นครับ อันนี้คือโต๊ะหิน โถงหนึ่งด้วยซ้ำตรงนี้ โอ้ ยาก เด็กเข้าไปไม่รู้ติดได้ไง ผมดูก้อนหินก็ดูไม่แข็งแรงครับพร้อมที่จะหล่น อยู่ตลอด การสำรวจ อันนี้ที่ผมอยู่คือโถงหนึ่งด้วยซ้ำ โถงหนึ่งครับคุณอยู่ที่นี่ โถงสองโถงสามโถงสี่ จุดลงรูโถงสี่ ก็ไปเท่าที่เขาให้ไปคือโถงหนึ่ง หลังจากนั้นก็คงจะไม่ไป เขาให้มาแค่โถงหนึ่งครับ อันนี้คือห้องบัญชาการ ที่โถงหนึ่งครับ โต๊ะหน่วยแพทย์โถงหนึ่งโห เขาก็มา โต๊ะประชุม โถงหนึ่ง ก็เดินเข้ามาลึกพอสมควรขนาดโถงหนึ่งครับ เขาไม่ได้ทำทางให้ไปกว่านี้แล้วก็คงจะสุดเพียงแค่นี้ ก็ดูความลำบากในการทำงานเขา เป็นเมื่อก่อน
นี้เรามาดูส่วนของ โถงอุโมงค์ต่างๆนะครับที่น้องไปติดอยู่นะครับ ก็จะมีภาพให้ดูนะครับว่า โอ้มีความลำบากเยอะมาก
ดูกันนะครับเขาให้มาแค่นี้ ดูความลำบากต่อไปถ้าไม่มี ไฟจะมืดแค่ไหน เด็กเข้าไปติดก่อนหนีน้ำเข้าไปเรื่อยๆแต่
ตรงนี้นะครับที่การหา น้อง ที่ไทยเขา
คนที่มาช่วยก็ต้องยอมรับใจครับว่ามุดกันไปยังไงเข้าไปยังไง
ตรงนี้ครับ พระยา
ช่วย นี่ก็เป็นรอยน้ำท่วมทั้งหมดครับตรงที่ผมยืนอยู่นี้ก็น้ำท่วม ถ้าเท่าที่ดู แม้กระทั่งปีนี้ก็ยังท่วม
เจอถึงมอตรงนี้ครับที่ออกไม่ได้
กว่าจะสูบน้ำออกจากถ้ำได้ดูท่อสูบน้ำเขาครับ
มีทางน้ำทำอย่างนี้
สำหรับนิเวศไว้ภายในถ้ำ ก็เหมือนกับหินไม่แน่นหนา
การมารับชมก็คร่าวๆนะครับประมาณนี้
ก็ ผนังถ้ำก็เป็นประมาณแค่นี้
คนเก่งของเรากับทีมงานนะครับต่างๆที่แม่ ประชุมหาวางแผนการช่วยเหลือเด็กจะทำไงนะครับผม นี่โต๊ะหน่วยแพทย์
ก็ประมาณประมาณเท่านี้
ตรงนี้นะครับ เราคลิปการเริ่มชม
สำหรับเพื่อนๆที่เข้ามาติดตามก็ฝาก ติดตามด้วยนะครับอันนี้คือ ถ้ำขุนน้ำนางนอน โถงที่หนึ่งที่เขาให้เข้ามา หลังจากนั้นก็เข้าไปไม่ได้เขาไม่ให้เข้าไป
สวัสดีครับวันนี้เรามาดูแผนผัง